สบายดีรอบดึกพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน มื้อนี้อ้นก็สิให้กะหน้าเฮ็ดกับข้าวให้เมียกินพี่น้อง กะ
เดินพี่น้อง
เอาคือถอยออก เพิ่นสิตำ
สบายดีพี่น้องตำ
สิตำหมักแตง
มื้อเช้านี้มีเรื่องเข้าใจผิดกันหน่อยหนึ่งได้พี่น้อง
ก็จะพิษหยัง
เรื่องทางโคทางหยาดอะ โอ้เห็นพี่น้องด่าเข้ามาแล้ว
อ้นก็อยากเฮ็ดแน่แหละพี่น้องเพราะว่าอันเขาว่าแม่ม่านก็เฮ็ดเวียกแหน่จักเล็กจักน้อยมันสิได้เกิดลูกง่ายเขาว่าจังซี่อะนะ
ก็ธรรมดามากก็น่าที่ลึกเลยพี่น้องโอ้ยตายแล้ว
อืมเพิ่นก็เฮ็ดอยู่พี่น้อง
จะพอปะเอาถิ่นกันได้พี่น้องกันน่าแล้ว
<laughs> เพิ่นก็คนจบอยู่ แม่นแหละ นี่ก็สอนให้เพิ่นเข้าครัวตั้งบัดหาเมียเจ็บเป็นผัดได้เฮ็ดเองก็สิบ่เป็นได้
แม่นเลย
ตำแตงก็เฮาปิ้งปลาซาบะพี่น้อง ค่ำไปละ จนประมาณทุ่มแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้ว ปิ้งปลาแล้วก็ตำหมักแตง
เกียงมากพี่น้อง
กาหน้าเพิ่นก็ กำลังเฮียนฝึกเข้าครัวอยู่เพิ่นก็เริ่มเป็นเรื่องอันแนวตำ
เป็นหมดจานพี่น้อง
หรือว่า ตำบักหุ่งบ่ตำบักแตงหมวดตำหมวดป่นเพิ่นก็เฮ็ดได้แล้ว เฮ็ดกับข้าวเริ่มเป็นแล้ว
อบ ต้มได้อยู่พี่น้อง แต่เรื่องก้อยเรื่องลาบนี่ยังอยู่พี่น้อง
ก็สิคอยบอกคอยสอนเพิ่นไปนี่แหละพี่น้องของเพิ่นก็ หาก็เคยมีครอบครัว
หาสากกันเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าปลาทูสุกก่อนจังตำกันนะ
พี่น้อง
จ้า
ไปทุกชุกกันเนาะ
ปลาทูสุกซะก่อนจังตำคันเจ้าตำแต่เดี๋ยวนี้มันก็คล้ายเครื่องแล้ว
จ้า จ้าจ้าจ้า
เออ อืมเก็บเสื้อผ้า
เนี่ยบุกยังลูก
คำละ แยกเครื่องลูกเอาจับต่างหากเดี๋ยวเพิ่นเอาของเอาเข้าห้องเพิ่นเองดอก
อืม เดี๋ยวยังลูกพี่น้องเลย บอกเขาแม่ในพ้นกันเลย
บ้ามือสัก <laughs> สามพ่อแม่ลูกใส่หลายเติบอยู่ ป้ากระซุกแล้วพี่น้องเริ่มให้กระหน้าตำแล้วอันนี้ ตำหมักแตงปิ้งปลา กินรอบดึกพี่น้องหิวข้าว หิวตอนใดกินตอนนั้น
มีช้างลงไปปะ ใส่มักเล่นพี่น้องเลย
มื้อนี้ก็น่าล้างถ้วยพี่น้อง กะละมังหนึ่ง
ก็ไปกินนั่นเลยพี่น้อง ป้อนน้ำมักเล่นเนาะ ใส่บักนาวตอนนี้
อืม โอ้ข่อยถือ เอฟ ซี เบาหลายพุ่น
ก็น่าจะเป็นคนไปนั่นได้พี่น้องเด้อ เห็นอยู่คนก็เห็นแต่พี่น้องก็บ่เห็น บ่แม่น แปลงก็สีย่ำใส่เลยเลยพี่น้องเด้อ
ชิมมึงดูมันสิบ่เค็มบ่
โอเคนะ
สบายดีจ้าพี่น้องไปสุดๆคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
อืม
เหมือนเดิมพี่น้องเด้อ
เอาข้าวนี่ลูก เอา
เพื่อสิได้กินป้าก็สิ
มากันเข้าเลย
เอา
ดึกแหละ
กับเพื่อมันสิสุกลูกล่ะเอ้ย
เอา
มาเด้อ เอฟ ซี สุขุมทุกคน มาแม่นางน้อย
กินแล้ว
นางน้อยอิ่มละ
กินอิ่มเลยพี่น้องเลย
เอานี่สิปลานี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งลุง
แข้งเสือ
กันเสือเก่า
อืมแม่ต้องห่อนตังอย่าเลยลูก ตัวมันเป็นชายเดียวของโบนุ้ง
ไปนอนของแอร์วัง ของเบอร์หนึ่งนะ
เลย
อืม
เป็นสิไปนอนนำเอื้อยนางน้อยหรอวะ
เอาน้องลุงไปนอนนะ
ของแอ
<laughs> แอร์เฮายังมีมาเด้แอร์ตะอ้นยังมีมาตอนแรกตอนเช้าๆเขามาติดเธอ
เออแอมาเฮาก็นอนกองกันอยู่ในหันละสี่คนแล้ว
มื้อนี้เอาน้องลุงไปนอนนำก่อน
เอาแม่ด้วยจ้ะไปนอนเดียวนะ
นอนเดียวแล้ว
หืมหอมบักไงเจ้าอะไร บนอยู่บนนอนเด้อสาเขาถือไปเด้อลูกเด้อ
ได้เบิดแล้วอยู่หันนะสามสี่อันพุสนากะ
บอกผ้าห่มหมอนเด้
ได้แล้ว
โอ้หาปล่อยอยู่อยู่ห้องแอร์โอ้โห แต่อยู่อยู่ในห้องแอร์บ่บ่มีไปใช้เลย แข็งกักเลยตื่นมาเช้า หนาวเลย มันก็สินอนแล้วนั่นแหละตอนค่ำๆ ตอนกลางเว้นนอนผักไปดอก
ตำบักแตง
อย่าเล่นโทรศัพท์แล้วเด้อ
กินอยู่บ่เคย
เลย
กินข้าวแล้วแล้วเมื่อไปเนาะ
แม่ป่าไปในห้องสินอนเลย
โอ้ดีดีดี
จาก จากนอนแล้ว
อืมดีดีลูก
จะเฮาสิป้าโทรศัพท์ไปนี่
เออดีดี
จากนอนแล้ว
นอนอยู่เดียว
อืม กินข้าวแล้วไปนอน
นอนของแอร์
อืม ดีหลายดีหลาย อืมปลากระพงลูกจะเศร้า
นอนดึกเขาตื่นสวยเลย
ช่วงนาของเอส เขาแป้งนาคนอย่างก็ คนเข้าไปเลยนะครับเปิดตาไว้
อืมมีเครื่องเสียได้
เนาะ
หลักผักบัวเรา
อืม
ไฟอะขาดไปเลยนะอยู่ไหนอะไตใดเธออยู่ไหนอันนั้นห้องน้ำ
คนเศร้าอ่ะพี่น้องหลักเอาหดผักบัวเมื่อนำ
ไป
ผักบัวอาบน้ำ
บ่แม่น บ่แม่นเสาล่าสุดได เพราะว่าเปิดแอร์ปาไว้นะ
คอยเว้าเรื่องผักบัว
ปักบัวบ่
อันนี้แหละผักบัวอาบน้ำนั่นแหละเขาเอิ้นผักบัว
ปักบัวโอยเอิ้น
อืมจะ
ปักบัว
จะเอิ้นอะไร
ปักบัว
เอาก็เอิ้นคือกันนะได้เ
เอิ้น
ปักบัว
จ้าคือบอกเข้าใจ คอยพอเว้าเว้าพื้นผักบัวเท้าแป้งเสีย
พักดู
พักนั่นเด้อ
เจ้าพอว่าเว้าพื้นแอบัด
อืม
มันเรื่องคนละเรื่องนะ
ไปนะไปกันน้ำกูนะเป็นตัวชี้ยานให้กู เพราะว่ามันถ่ายคลิปเลยพี่น้องคือแล้วไปคือแล้วอย่างนี้แล้วไป คิดว่ามีการหยัง แบบของตาตาบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าห้อง อัดไว้แบบนี้ แบบไพ่ก็เปิดแอร์ก็เปิดนะพี่น้อง
เขาเลยเสือ เปิดไฟบ่ได้
จะเปิดไว้ตั้งเจ็ดมื้อแล้ว เปิดไว้ทุกสี่ชั่วโมงแล้วไป
มันก็เลยคือ
ขายตู้มาผมเห็นหยัง
แซ่บบ่ลูก เห็นยุบกินยุบกิน แซ่บตำหมักแตง
ถ้าสิเหลือไว้ตัวหนึ่งมื้ออื่นเช้าเขาสิมากิน
โอ้แม่สิกินแม่สิปิ้งให้ใหม่ยังอยู่ลูก บ่ต้องเหลือไว้ดอก
หนูก็เหลือสองตัว
ปิ้งกินน้ำกัน พ่อกับแม่กับบ่อิ่มแล้วเจ้าเหลือไว้
อืม
มื้ออื่นจะแม่ปิ้งให้ใหม่เนาะ ปลาซาบะ
โดไว้พอหน้า
อืมขอกินหัวมันหน่อย แซ่บแบบปิดฟาง
อืมกินตำแตง
หัวมันบกคมสิ
อืม
เอาเข่าใส่นึกว่าเขายุบใส่ยุบใส่กว่าเข่าใส่
ขี่มันของ
เอาเสือกิน เพราะว่ามันเลิกแล้ว
อืม
คือไปค่ะ
เที่ยวกิน นมเจ้ามันเบิดแล้วบ่ลูกแม่ลืมซื้อละ
เบิดแล้ว
มืออื่นก่อนเด้อ
ตัว
เจ้าเขาบ่บอกเลย มึงบ่บอกตอนขี่รถออกไปค่ะ
แม่
หืม
อิ่มแล้ว
หืม ล้างมือเด้อ
เลย
เอาอยู่หลังเนาะ
อุ้ย
ไอ้นางน้อยเจ้ามาจะพุกเขาในเด้อ
เป็นตื่นเช้าอยู่แล้วหกโมง
เอาไปไปล้างมือไป ลาปลาลุงก่อนเจ้านะ
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้าแล้วก็ฝากช่องกาน้าตาอ้นด้วยจ้า แล้วก็ฝาก ลุง น้อง
ลุงนภา
ลุงนภา
สาว
ลูลุงนภาสาวเซโนด้วยจ้าบ๊ายบายช่องแม่น้องลุงจ้า
อืมอ่าช่องแม่น้องลุงเอ้ยนางน้อยเด้ช่องเอ้ยนางน้อยบ่ผักบ่
นางน้อยนางใหญ่เลยด้วยจ้าบ๊ายบาย ปิดกลาง
ลาไปเลยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณที่มารับชมด้วยพี่น้องบ๊ายบาย